ต้องยิ้มนะฮะยิ้มแย่ๆนะครับอย่างนี้ will
Or no one.
Our mission is to monitor extraterrestrial activity on Earth.
หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าคำว่า 3 นะครับออกเสียงว่า T นะครับแต่จริงๆแล้ว T E A ก็คือชานะครับ T T แล้วถ้าเป็นคำว่า tree ก็คือ Tree ก็จะแปลว่าต้นไม้นะครับ Tree มีการควบกล้ำนะครับ tree แล้วก็ยังมีคำนี้นะครับ 3 นะครับ 1 2 ชาไม่ใช่ครับ 1 2 ต้นไม้ก็ยังไม่ใช่นะครับต้องเป็น 1 2 three อย่างนี้นะครับต้องมีการแลบลิ้นนะครับอย่างนี้ครับแลบลิ้นออกมา <laughs> อันนั้นเยอะไปนะครับนิดเดียวครับ three three เหมือนจะเป็นซอโซ่นะครับแลบลิ้นเป็นซอโซ่ three อ๋ออย่างนี้เป๊ะเวอร์เลยครับ
What other secrets are there?
ได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ถึงเวลาไปชมหนังกันแล้วกับ Movie Hits หนังดัง Box Office กับหนังเรื่อง Men in Black Tea อ๋อไม่ใช่ครับ Tea ก็คือชานะครับอะไรนะ Men in Black 3 ก็คือหน่วยจลาจลพิทักษ์จักรวาล 3